อันนี้เป็นหอมบั่วที่เหลือจากการถอน ให้ลูกค้านะ ว่าจะมาปลูกกัน เนี่ย ปลูกตรงนี้ ถ้าไม่พอก็จะหามาปลูกเรื่อยๆ ขาดอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวหามาปลูกอีก ต้นสุดท้าย อุ้ยยังไม่ได้ ต้องเอารากออก ต้องเอารากออก ถ้ารากขดแล้วหอมบั่วโตช้า กดให้ดินมันแน่นสักหน่อยจะได้ไม่ล้ม แล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อย วันนี้มาถอนผักปลูกผักช่วงเย็นๆนะ บรรยากาศก็เลยค่อนข้างจะ สลัวสลัวหน่อย แต่พยายามทำให้ทันแสง ใช้ชยางรดเลย อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ปลูกวันละเล็กละน้อย อันนี้ปลูกก่อนหน้านี้ จะโตช้าโตเร็วไม่สำคัญ สำคัญที่เรา ดูแลสม่ำเสมอ รดน้ำ โอเค นี่คือบรรยากาศสวนนะคะ สวนที่ปลูกใหม่ ก็จะประมาณเนี้ย เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้เอาดาวเรืองออก แล้วก็จะหาอะไรปลูกต่อไป นี่ก็จะได้หาดินใส่ เดี๋ยวมีดินแล้วจะมาปลูกให้ชมนะคะ นี่ อันนี้เอาออกจากร่มยังไม่สวย เดี๋ยวอัปเดตให้ชมทุกวัน เดี๋ยวรีบถ่าย <laughs> รถก็วิ่งมา เสียงอาจจะดังหน่อยนะ วันนี้ปลูกก่อนติดก่อนแล้วนะคะ แม่ใหญ่ก็เริ่มมันเยอะทยอยขายแล้วทีนี้ นะเห็นไหม ข้างบน ฝั่งโน้นนะคะ ก็หอม ไปละ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ